พี่เสือ เฮ้ยดาเนียลทำอะไรอยู่อ่ะ
เขากำลังดูคลิปขอฝนที่พี่ๆเขาทำกันอยู่อะ
อืม
แต่เขาอยากรู้ว่าข้างหลังเนี้ยมันคือที่ไหนหรอ
ข้างหลังเนี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยบุ่งตาหลัวไง
บุ่งตะหลัวคือที่ไหนแล้วทำไมถึงชื่อบุ่งตะหลัวล่ะ
อยากรู้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพาไปดู
อ่ะ
ไป นี่ไงสวนน้ำบุ่งตาหลัว
แล้วคนปกติเข้ามาทำอะไรกันที่นี่หรอ
ส่วนใหญ่คนปกติเขาจะมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายหรือไม่ก็พาลูกๆหลานๆมาผ่อนคลายกันที่นี่มีปั่นเรือเป็ดด้วยนะ
ว้าวพาเขาไปดูหน่อยได้ไหม
ไปเดี๋ยวเขาพาไป
โอเค
สวนน้ำบุ่งตาหลั่วเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา บุ่งตาหลั่วแต่เดิมเป็นหนองน้ำที่ตำบลหนองไผ่ล้อมเป็นเขตทหาร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ทรงมาจัดตั้งฐานทัพทหารขึ้น คือกองทัพภาคที่ 2 ในปัจจุบันมีพื้นที่และชัยภูมิที่เหมาะสม มีแหล่งน้ำเป็นบึงรูปทรงยาวรี และล้อมรอบไปด้วยต้นไผ่จึงเรียกว่าบ้านหนองไผ่ล้อมนั่นเองครับ โดยที่เมื่อก่อนชาวบ้านอพยพมาตั้งบ้านเรือนบริเวณหนองน้ำกว้าง และชาวบ้านได้อาศัยหนองน้ำดังกล่าวเพื่อเป็นการอุปโภคบริโภค กองทัพที่มาจัดตั้งก็ได้อาศัยแหล่งน้ำดังกล่าวในการอุปโภคบริโภคเช่นกัน ด้วยที่แหล่งน้ำดังกล่าวมีสัตว์น้ำและพืชทางน้ำอุดมสมบูรณ์ ทำให้มีชาวบ้านหลากหลายถิ่นอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานโดยรอบแหล่งน้ำแห่งนี้ เมื่อมีจำนวนชาวบ้านเพิ่มมากขึ้น ขนาดของแหล่งน้ำที่กักเก็บก็ไม่เพียงพอ จึงมีการขุดเพื่อเพิ่มระดับกักเก็บมาหลายครั้ง โดยมีตาหลัวซึ่งเป็นอดีตข้าราชการในกองทัพภาคที่ 2 เป็นผู้ริเริ่มและนำให้พัฒนาแหล่งน้ำแห่งนี้ จนกระทั่งตาหลัวเสียชีวิตลง จึงได้มีการตั้งชื่อแหล่งน้ำแห่งนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกและการจดจำแก่คนรุ่นหลังว่าบุ่งตาหลัวนั่นเองครับ และเชื่อกันว่าการใช้คำว่าบุ่งอาจจะแทนขนาดของบึ้งแต่ไม่ใหญ่เท่าอ่างนั่นเอง
เฮ้ยนี่ใช่ปะร้านที่เขามาปั่นเป็ดกันอะ
ใช่เขาเรียกว่าลานเรือถีบ
อ๋อ
ก็มีอัตราค่าบริการครึ่งชั่วโมงเนี่ย50 บาทต่อหนึ่งลำนะ แล้วก็เวลาเราลงไปปั่นเรือเป็นเนี่ยก็อย่าลืมสวมเสื้อชูชีพด้วยนะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อย่าไปแบบว่ากระโดดหรือว่ายืนบนเรือเป็ดเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เรือเนี่ยล่มลงมาได้นะ
โอเค งั้นไว้ตอนเย็นเรามาปั่นเรือเป็ดกันปะ
ใช่เพราะว่าที่นี่เขาจะเปิด
โอเค
16 นาฬิกาตรงทุกวันหรือว่า 4 โมงเย็นนั่นเอง
เฮ้ยที่นี่คืออะไรอะ
ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดู
เฮ้ยมันคืออะไรหรอ
ที่นี่เขาเรียกว่า Art Gallery
อุ้ยนี่เขามาอยู่โคราชได้สักพักแล้วนะเขาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าโคราชบ้านเราก็มีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่เขามันชื่อผลงานว่าสิมอีสาน
อ๋อ
นี่มีต้นไม้ด้วย
ก็คือพยายามจะสื่อถึงวัฒนธรรมของอีสานบ้านเราใช่ปะ
ใช่ ใช่ มันเป็นจิตรกรรมฝาผนังสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2564 ที่ผ่านมานี่เอง
โอ
ส้วยมาก ให้ความอาร์ตมาก
จริงสีภาพโดดเด่นสุด
ใช่ เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะ ให้เขาถ่ายรูปให้ไหม
ๆเอาสิ
เพราะว่าใช่มาเขาถ่ายรูปให้เพราะว่าตรงเนี้ยอาร์ตแล้วสวยมากเหมาะกับการถ่ายรูปมาชื่นชม
อ่ะ โอเคเลย
หนึ่งสองสาม สวยมาก เฮ้ยตรงนู้นศาลาสีเหลืองๆอ่ะ
น่ะเขาอยากไปตรงนั้น
อากาศน่าจะดี
ไป
ไปไหมล่ะ ปวดขา
ไปเถอะ
ไปก็ไป ไป เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกมากๆเลยได้อะไรหลายๆอย่างเลยเขาเพิ่งรู้นะว่าที่นี่มีอะไรให้ทำเยอะขนาดนี้อะ
ใช่ที่เนี่ยมันเหมาะกับการผ่อนคลายหรือว่าคลายเครียดหลังจากคนที่อยากจะทำงานอยากจะออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมาที่นี่กัน สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอฝากสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมา ที่นี่คือสวนน้ำบุ่งตาหลัว เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะสำหรับใครทั้งชาวโคราชหรือชาวต่างจังหวัดที่อยากมาเที่ยวโคราชนะคะ ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ไว้ด้วยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ อากาศดีอากาศถ่ายเทเหมาะสำหรับการพักผ่อนสำหรับใครที่อยากมาออกกำลังกายมาปั่นจักรยานก็สามารถมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ